เดี๋ยวผมจะพาคุณบรรจงไปที่พะเยาอีกครั้งหนึ่ง
ไปอีกแล้ว
ไปอีกนิดหน่อยนะฮะเพราะว่ามีสิ่งที่สวยงามนะ
อ๋อ ครับ
คือปกติเนี่ยเราจะได้ยินแค่คำว่าอำเภอดอกคำใต้
อ่า
เคยได้ยินปะ ได้ยินใช่ไหมอยู่ที่พะเยาแต่รู้ไหมว่าไอ้ดอกคำใต้เนี่ยมีจริงๆอ่ารู้ปะรู้ปะ
เคยได้ยินเคยได้ยิน ครับ อ่า ครับ รู้ฮะ
รู้ใช่ไหมเพิ่งรู้หรือว่ารู้มานานแล้ว
ครับ รู้มานานแล้ว
รู้มานานแล้ว
คุ้นคุ้นหูอยู่
ดอกคำใต้หนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง
เออ ดอกคำใต้นี่คนละดอกกับดอกบัวตองนะใช่ไหมคนละอันกัน
คนละอันกันสิครับเออคุณก็ไปโยงอีกแล้วนะฮะคือดอกคำใต้เนี่ยหนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง
ครับ
จะบานในช่วงของเดือนพฤศจิกายนต่อเนื่องถึงประมาณสักต้นปี และที่สำคัญเอาไปขายฮะเอาไปขายนี่กิโลกรัมละ สามพัน บาทคุณบรรจง
เหรอ
ดอกสีเหลืองๆเนี่ยโอ้โหนี่นะ นี่ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าช่วงอากาศหนาวเย็นแบบนี้นะครับช่วงเป็นช่วงที่ดอกคำใต้กำลังออกดอกเบ่งบาน
อืม
ชาวบ้านนะจากวิสาหกิจชุมชนดอกคำใต้นะครับบ้านสันป่าเป้าอยู่ที่ตำบลดอกคำใต้เนี่ยก็ออกไปเก็บดอกคำใต้ไปขายฮะสร้างรายได้กิโลหนึ่ง สามพัน บาทมันน้อยซะที่ไหนล่ะครับเนี่ย คนนี้นางแอดป้อมพาเป็นผู้ดูแลดอกคำใต้ต้นนี้บอกว่า ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาบ้านสันป่าเป้าพร้อมกับกลุ่มชาวบ้านวิสาหกิจชุมชนได้ร่วมกันปลูกต้นดอกคำใต้ ซึ่งต้นดอกคำใต้เนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างผลิตเป็นผลผลิตผลิตภัณฑ์สินค้าตั้งแต่รากต้นใบผลดอก และก็มีสรรพคุณทางยารักษาโรคไปทำน้ำหอมก็ได้ทำน้ำมันนวดก็ได้ไปทำพิมเสนสบู่ชาเอาไว้ดื่มก็ได้เหมือนกันดอกคำใต้เนี่ยจะออกดอกเพียงปีละหนึ่งครั้งอย่างที่บอกก็คือช่วงฤดูหนาวเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเมื่อดอกบานเต็มที่ก็จะมีกลิ่นหอมมาก และก็ฝักของดอกคำใต้เนี่ยก็กินได้มีรสชาติคล้ายกับกระถินหรือไม่ก็สตอ ตลอดจนทั้งต้นเนี่ยสามารถนำมาแปรรูปรับประทานได้มีคุณค่าทางโภชนาการต้านอนุมูลอิสระ ดอกคำใต้สดเนี่ยซื้อขายกิโลกรัมละดูสิสวยงามมากเลยดอกสีเหลืองนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกว่าเนี่ย สามพัน บาทนะ หากดอกคำใต้เนี่ยผ่านกระบวนการผลิตหรือแห้งแล้วก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีกว่าอย่างนั้นนอกจากนี้ยังมีการเพาะต้นขายต้นละสามสิบบาทเท่านั้นเองจะทำเป็นชาเนี่ยเมื่อกี้พี่เขาดื่มชาไงชาดอกคำใต้ทำขายก็ได้นะฮะขวดละยี่สิบห้าบาทมีรสหอมรสชาติดีกลิ่นหอมรสนุ่มละมุนลิ้นติดลิ้นอร่อยว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะครับ
อืม
ถ้าหากว่าท่านที่สนใจนะฮะจะไปเที่ยวชมดอกคำใต้ไปสัมผัสนะฮะไปชิมนะสินค้าจากดอกคำใต้ก็ไปที่ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาบ้านสันป่าเป้าอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาได้เลยครับ
ครับ เอ
เออ
อ เขาคือเขาไปแต่งเพลงเนี่ย มนรักดอกคำใต้
เออ
ที่ร้องอะไรนะโอ้ละเนอเจ้าดอกคำใต้อะไรเนี่ย
เอาแค่นี้พอนะเพลง <laughs>
ครับครับ